คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เป็นองค์กรที่มีการจัดการเรียนการสอนด้านภาษา ด้านสังคม ด้านศิลปวัฒนธรรม โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาองค์กร บุคลากร บัณฑิต และสังคมคุณภาพ โดยมีปรัชญาที่ว่า ศาสตร์แห่งมนุษย์และสังคม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน วิสัยทัศน์ องค์กรแห่งภูมิปัญญา ศิลปวัฒนธรรม องค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาชายแดนใต้อย่างยั่งยืน ค่านิยมองค์กร Smart HUSO พันธกิจ 1. ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ หมายถึง บัณฑิตมีคุณธรรม สำนึกดี มีความรู้และมีสมรรถนะ สามารถประกอบอาชีพและใช้ชีวิตในสังคมศตวรรษที่ 21 2. สร้างงานวิจัยเชิงบูรณาการ เพื่อให้เกิดองค์ความรู้และนวัตกรรมที่มีคุณภาพ เพื่อการแก้ปัญหา พัฒนาคุณภาพชีวิต ตอบสนองต่อความต้องการทางเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่ชายแดนใต้ 3. ให้บริการวิชาการ ถ่ายทอดองค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อต่อยอดความรู้และภูมิปัญญา เพื่อการพัฒนา สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างองค์กร ชุมชน และท้องถิ่น 4. ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม และภูมิปัญญาชายแดนใต้ 5. บริหารจัดการองค์กรให้เป็นองค์กรที่เข้มแข็ง มีประสิทธิภาพ สร้างวัฒนธรรมการมีส่วนร่วมในองค์กร เพื่อให้บุคลากรมีความสมานฉันท์และมีความสุข การดำเนินงานของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ นำทีมบริหารงานโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์นิชาพัฒน์ รวิชาติ คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และทีมผู้บริหารได้กำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ในการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นำไปสู่การปฏิบัติและสามารถตอบสนองต่อการก้าวสู่เป้าหมายขององค์กรอย่างมีประสิทธิภาพดังนี้ ด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสนับสนุนและส่งเสริมให้นักศึกษาจัดทำนวัตกรรมที่ช่วยพัฒนาชุมชนและท้องถิ่น โดยนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลมีจำนวน 4 นวัตกรรม 1. ผลงานเสริมสร้างการเรียนรู้พยัญชนะอักษรกลาง สระเสียงยาว และเสียงวรรณยุกต์ให้แก่ผู้พิการทางสติปัญญา ของนักศึกษาหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย 2. ผลงาน The Development of English Listening Skill by Using Computer Assisted Instruction and Task-Based Language Teaching for Primary Level Students in Yala ของนักศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ 3. ผลงานการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนเรื่องคำพ้องเสียง โดยใช้หนังสืออิเล็กทรอนิกส์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ของนักศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย 4. ผลงานการพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความ โดยวิธีการสอนแบบ SQ3R โดยใช้ชุดแบบฝึกนิทานท้องถิ่นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนชุมชนบ้านปูยุทธของนักศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มีหลักสูตรจัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีจำนวน 15 หลักสูตรร่วมกับสถานประกอบการภายนอก พัฒนาหลักสูตรและจัดการศึกษากับสถานประกอบการภายนอก อีกจำนวน 9 หลักสูตร คิดเป็นร้อยละ 60 รายละเอียดดังนี้ 1. หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอาหรับเพื่อธุรกิจสุขภาพและการท่องเที่ยว ได้จัดกิจกรรมอบรมให้แก่นักศึกษา ร่วมกับหน่วยหรือสถานประกอบการ โดยหน่วยงานเป็นวิทยากรถ่ายทอดข้อมูลความรู้ให้แก่นักศึกษาดังนี้หลักสูตรร่วมกับบริษัท Hajj Center and Travel Service จำกัด จัดกิจกรรมอบรมเรื่อง การจัดการฮัจญ์และอุมเราะห์ระหว่างวันที่ 1-2 ธันวาคม 2564 ในรูปแบบออนไลน์ หลักสูตรร่วมกับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะทางวิชาการเรื่อง การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อธุรกิจสุขภาพ จัดขึ้นในวันที่ 14 มีนาคม 2565 ในรูปแบบออนไลน์ 2. หลักสูตรที่ร่วมกับสถานประกอบการ ส่งนักศึกษาออกฝึกปฏิบัติงานสหกิจศึกษา ณ สถานประกอบการจำนวน 4 หลักสูตรได้แก่ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาจีน หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษามาลายู หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต 3. หลักสูตรที่ร่วมกับหน่วยงาน ส่งนักศึกษาออกฝึกสอนในรูปแบบ SIL จำนวน 4 หลักสูตรได้แก่ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการสอนภาษามาลายู หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา ด้านการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ส่งเสริมและสนับสนุนให้อาจารย์เผยแพร่บทความวิจัย หรือบทความวิชาการที่ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการที่ปรากฏในฐานข้อมูล TCI กลุ่มที่ 1 จำนวน 10 เรื่อง และบทความวิจัย หรือบทความวิชาการฉบับสมบูรณ์ที่ตีพิมพ์ในวารสารทางวิชาการที่ปรากฏในฐานข้อมูล TCI กลุ่มที่ 2 จำนวน 2 เรื่อง มีผลงานวิจัย งานสร้างสรรค์ และนวัตกรรมที่นำไปใช้ในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ชุมชน และได้รับการรับรองการใช้ประโยชน์จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวนทั้งสิ้น 14 เรื่อง ซึ่งสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ชุมชนจำนวน 2 เรื่อง มีผลงานวิชาการ นวัตกรรมที่จดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญา 24 ผลงาน ด้านการส่งเสริมและพัฒนาท้องถิ่นเพื่อความยั่งยืน มีผลการดำเนินโครงการบริการวิชาการและโครงการสำคัญได้แก่ โครงการนวัตกรรมการพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์ผ้าท้องถิ่น เสริมเศรษฐกิจฐานราก จังหวัดนราธิวาส โครงการเสริมสร้างศักยภาพผู้นำ3วัย เพื่อพัฒนาเครือข่ายในชุมชนท้องถิ่น โครงการนวัตกรรมการบริหารจัดการภาคีเครือข่าย เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน กิจกรรมขยายเครือข่ายเสริมสร้างกระบวนการบริหารให้กับผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น ณ เทศบาลตำบลประแต อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ผลการดำเนินงานตามประเด็นยุทธศาสตร์ประจำปีงบประมาณ 2565 ส่วนที่ 1 ผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานประจำปีตามประเด็นยุทธศาสตร์ในปีงบประมาณ 2565 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานประจำปีตามประเด็นยุทธศาสตร์ตามคำรับรองของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาจำนวน 4 ยุทธศาสตร์มีผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดจำนวน 33 ตัวชี้วัดบรรลุผลสำเร็จ 24 ตัวชี้วัดคิดเป็นร้อยละ 2.72 การประเมินคุณภาพภายในปีการศึกษา 2564 ได้รับผลการประเมินคุณภาพภายใน 4.25 คะแนน 5 องค์ประกอบ 4.18 คะแนน 6 องค์ประกอบ ส่วนที่ 2 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการใช้จ่ายงบประมาณ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ได้รับงบประมาณรายจ่าย เพื่อใช้ในการดำเนินภารกิจต่างๆ โดยได้รับการจัดสรรงบประมาณรวมทั้งสิ้น 29,778,580 บาท จำแนกเป็น 1. งบประมาณแผ่นดินเป็นเงิน 6,598,400 บาท 2. งบประมาณบำรุงการศึกษาเป็นเงิน 7,547,030 บาท 3. งบประมาณโครงการศึกษาเพื่อปวงชนเป็นเงิน 5,447,400 บาท 4. งบประมาณขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ BCG เป็นเงิน 10,185,750 บาท ซึ่งคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มีผลลัพธ์การเบิกจ่ายงบประมาณปีงบประมาณ 2565 ที่ร้อยละ 91 ส่วนที่ 3 การนำข้อเสนอแนะไปปรับปรุงการบริหารงาน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ได้รับข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการติดตามตรวจสอบในปีงบประมาณ 2564 จำนวน 23 ข้อ และนำมาปรับปรุงการดำเนินงาน การบริหารงานได้ทั้ง 23 ข้อ ส่วนที่ 4 ความเชื่อมโยงของการบริหารหน่วยงานเพื่อตอบสนองพระราชดำริและยุทธศาสตร์ของจังหวัดและพื้นที่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ได้บริหารดำเนินงานตามประเด็นยุทธศาสตร์จังหวัดในยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างความเข้มแข็งของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ วัฒนธรรม และท่องเที่ยวชายแดน จัดสรรงบประมาณสำหรับการวิจัยภายใต้หัวข้อวิจัยที่ตอบสนองต่อยุทธศาสตร์การเสริมสร้างความเข้มแข็งของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศวัฒนธรรมและท่องเที่ยวชายแดนในปีงบประมาณ 2565 จำนวน 20 เรื่อง ยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาคุณภาพชีวิตและศักยภาพของประชาชนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในปีงบประมาณ 2565 มีชุมชนเป้าหมายได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตและศักยภาพของประชาชนตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 2 ชุมชนคือ 1. ชุมชนตำบลภูเขาทอง อำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาส 2. ชุมชนตำบลปะเสมัด อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ยุทธศาสตร์ที่ 4 การระดมภาคีทุกภาคส่วน ร่วมเสริมสร้างยะลาสันติสุขที่ยั่งยืน ผลการดำเนินงานการสร้างภาคีเครือข่าย 3 จังหวัดชายแดนใต้ ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มีดังนี้ 1. มีระบบฐานข้อมูลสำหรับภาคีเครือข่าย 1 ฐานข้อมูล เว็บไซต์ฐานข้อมูลของภาคีเครือข่ายประกอบด้วย จังหวัดยะลา จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี 2. มีนวัตกรรมการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย 3 รูปแบบ ในพื้นที่ตำบลประแต อำเภอยะหา จังหวัดยะลา พื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส และพื้นที่ตำบลตาลีอาย จังหวัดปัตตานี 3. มีโมเดลที่เหมาะสมกับการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ในการสร้างความเข้มแข็งของภาคีเครือข่าย 1 โมเดล ต้นแบบการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนปะแต จังหวัดยะลา การบริหารดำเนินงานตามประเด็นยุทธศาสตร์ภาคใต้ชายแดนประเด็นการพัฒนาที่ 1 เพิ่มศักยภาพการผลิตภาคเกษตร อุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป และการตลาด คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ได้ดำเนินโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรในพื้นที่ และการตลาดออนไลน์ รับผิดชอบพื้นที่ 24 ตำบล ใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ ประเด็นการพัฒนาที่ 3 ส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ วัฒนธรรม และเมืองท่องเที่ยวชายแดน โดยได้รับการจัดสรรทุนวิจัยตาม flagship ของมหาวิทยาลัย ในการลงพื้นที่อำเภอเบตง ปีงบประมาณ 2565 จำนวน 7 เรื่อง ผลการดำเนินโครงการสำคัญ เช่น โครงการนวัตกรรมการบริหารจัดการภาคีเครือข่าย เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ได้นำองค์ความรู้เข้าไปถ่ายทอดให้กับชุมชน ในด้านการสอนภาษามาลายู การจัดท่องเที่ยวชุมชน การทำผ้ามัดย้อมสีเคมี สีธรรมชาติ รวมถึงการทำสื่อประชาสัมพันธ์ เพื่อให้เกิดการเข้าถึงของเครือข่าย ประเด็นการพัฒนาที่ 4 เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนบนพื้นฐานสังคมพหุวัฒนธรรม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มีผลการดำเนินงานการสร้างภาคีเครือข่าย 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน บนพื้นฐานสังคมพหุวัฒนธรรม ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ที่ 4 การระดมภาคีทุกภาคส่วน ร่วมเสริมสร้างยะลาสันติสุขที่ยั่งยืนของยุทธศาสตร์จังหวัดยะลา จากผลการดำเนินงานทั้งหมดที่ผ่านมา ทางคณะขอขอบคุณบุคลากรสายวิชาการ สายสนับสนุนที่ช่วยในการขับเคลื่อนคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สู่องค์กรแห่งภูมิปัญญา ศิลปวัฒนธรรม องค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาชายแดนใต้อย่างยั่งยืน